ล้างได้ปะ เกลี้ยงไหม มันก็มีขี้มือเราไงมันก็เข้าได้แล้วทีนี้ หลวมปะ เอาอันนั้นล้างอีกทีหนึ่งเอาน้ำยาล้างจานล้างมันออกทีหนึ่งน้ำล้างน้ำส้มออกอีกรอบหนึ่ง มันเสาพอมันใส่ละเหงื่อมันติดค่ะ แต่อันนี้ทองบ้านนี้มันแข็งมันทนดีไม่มีรอยเห็นไหม ขนาดเราไปจับนู่นจับ จับนู่นจับนี่ยังไม่มีรอยเลย เอาแปรงสิลูกแปรงนั่นนะแปรงแม่ไว้ใช้ล้างนั่นแหละ ขัดไปตามซอกมันจะใสเลยแบบนี้ เอาลูบๆตรงสร้อยแขนด้วย เมื่อวานให้สร้อยแขนนะคะสร้อยแขนของแม่ ยกให้แล้วนั่นนะ พอแล้ว อีกวงหนึ่ง เวลาเราไปจับกินนู่นกินนี่บางทีมันก็ ฝังไงอาหารมั่งเหงื่อมั่ง ของเขาดีเราไม่ต้องกลัวพังหรอก แม่ถึงนิยมซื้อแหวนบ้านนี้ ทองไทยป้าป๊าซื้อให้ห้าสิบตังค์น่ะโอ้ มีแต่รอยขูดทองหายไปหมดแล้วจับอะไรก็ขีดไปหมด พอ เช็ดเลย สร้อยไม่ต้องขัดมันหรอกเพราะว่าแม่ยังไม่ได้ใส่ไม่ใส่ไม่ได้ใส่เป็นโอ้ เป็นเจ็ดแปดปีแล้วสร้อย ให้บีบีไป ไหนดูสิใสขึ้นป่ะบ้าน ดูดีขึ้น ไปแล้วหิวข้าวรอแม่พินมารับเดี๋ยวจะต้มมาม่าก่อนเด้อ